วันนี้สิ้นสุดประกาศเตือนภัยพายุฝนฟ้าคะนอง แต่ยังต้องระวังอากาศหนาวและลมแรง และก็มีประกาศฉบับใหม่ต่อเลยค่ะ เตือนฝนตกหนักและคลื่นลมแรงในช่วงวันที่ 23 ถึง 26 กุมภาพันธ์นี้ ลมมรสุมจะแรงขึ้น ระวังน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 2 มีนาคมค่ะ ในวันนี้นะคะ ทางกรมอุตุนิยมวิทยา ได้ออกประกาศเตือนภัยอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน เป็นฉบับที่ 7 และเป็นฉบับสุดท้ายแล้วค่ะ โดยหลังจากนี้ฝนจะลดลงอากาศจะหนาวเย็นขึ้น และยังต้องระวังอันตรายจากลมกระโชกแรง ก็มีประกาศฉบับใหม่ค่ะ ออกมาจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก เตือนฝนตกหนักในพื้นที่ 9 จังหวัดค่ะ จากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย 9 จังหวัด ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จะมีฝนตกหนักตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 26 กุมภาพันธ์ ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก ส่วนประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่ง ระมัดระวังคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่ง และชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าว โดยทะเลอ่าวไทยตอนบน ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ นอกจาก 9 จังหวัดนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีอีก 1 จังหวัดค่ะ ทางศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มจังหวัดชุมพร ได้แจ้งเตือนให้ระวังฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 27 กุมภาพันธ์ค่ะ ต่อไปเป็นภาพถ่ายเรดาร์และรายงานติดตามสภาวะอากาศจากกรมอุตุค่ะ ตั้งแต่เช้าจนถึงเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ภาคเหนือตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดเชียงราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดศรีสะเกษ มุกดาหาร อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร ภาคกลางตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดสระบุรี กรุงเทพ ปทุมธานี นนทบุรี นครสวรรค์ สมุทรปราการ ภาคตะวันออกตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด นครนายก ฉะเชิงเทรา และภาคใต้ วันนี้ตรวจพบกลุ่มฝนกระจายทุกจังหวัด ยกเว้นจังหวัดภูเก็ตค่ะสำหรับพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมสูงที่สุดนะคะ จากเย็นของวันที่ 20 ถึงเย็นของวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ข้อมูลจากคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติ พื้นที่ที่มีฝนตกสูงที่สุดคือ สถานีเขตรักษาสัตว์ป่าฮาลาบาลาจังหวัดนราธิวาส 54 มิลลิเมตร อบต.บางใหญ่จังหวัดระนอง 52.2 มิลลิเมตร บ้านกงศรีไร่หมู่ 6 จังหวัดจันทบุรี 49.5 มิลลิเมตร บ้านคีรีวงศ์นครศรีธรรมราช 46.5 มิลลิเมตร บ้านคลองกัวจังหวัดสงขลา 44 มิลลิเมตร หน่วยพิทักษ์ป่าหินเรือจังหวัดชุมพร 41.4 มิลลิเมตร บ้านหนองคล้าจังหวัดตรัง 39.8 มิลลิเมตร ตำบลหนองบอนจังหวัดตราด 34.8 มิลลิเมตร ฟิวเจอร์รังสิตปทุมธานี 30.2 มิลลิเมตร บ้านตะบกเตี้ยจันทบุรี 30 มิลลิเมตร และบ้านส่องศรีอุตรดิตถ์ 30 มิลลิเมตรค่ะส่วนทางกรมอุตุเตือน พื้นที่ที่ต้องระวังฝนและต้องระวังฝนฟ้าคะนองจากเย็นวันที่ 21 ถึงเย็นวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ภาคเหนือมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ภาคอีสานมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบริเวณจังหวัดร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมาภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร อยุธยา และสระบุรี ส่วนกรุงเทพปริมณฑลมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนภาคตอนออกมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ ไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าจากเว็บไซต์ของกรมอุตุค่ะในช่วงวันที่ 21 ถึง 22 กุมภาพันธ์ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณดังกล่าว ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า และมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ ในขณะที่ในช่วงวันที่ 23 ถึง 27 กุมภาพันธ์บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลง โดยภาคเหนือและภาคอีสานมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางภาคตอนออกกรุงเทพปริมณฑลมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเกาะบอร์เนียวจะเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศมาเลเซียทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักบางแห่ง คลื่นลมอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ มาต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะเกิดฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบาง หรือเป็นแค่เมฆครึ้ม แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง และสีชมพูตกหนักที่สุด แบบจำลองไม่ได้แม่นยำ 100% ค่ะ ยังไม่ได้กดดูแบบเต็มจอ อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยนะคะ จะได้เห็นวันที่และเวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะ เริ่มที่ตี 1วันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์ค่ะฝนค่อนข้างน้อยนะคะ ส่วนใหญ่จะมีสีฟ้าอยู่ในทะเลอ่าวไทยตอนบน และบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบ ราชบุรี ส่วนใหญ่เป็นช่วงภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างค่ะ ส่วนบริเวณภาคใต้มีสีเล็กน้อย ช่วงใกล้ชายทะเลของจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชค่ะ สำหรับภาคอีสานนะคะมีสีเล็กน้อยช่วงตอนล่างของอุบลค่ะภาคเหนือมีสีเล็กน้อยบริเวณจังหวัดเชียงราย แล้วก็จังหวัดลำปางจังหวัดแพร่จังหวัดน่านเป็นสีฟ้าอ่อนๆค่ะอาจจะมีฝนหรือแค่เมฆครึ้มนะคะตี 3วันอังคารค่ะภาคเหนือตอนบนมีสีฟ้าบริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านเชียงใหม่ค่ะอาจมีเมฆครึ้มหรือฝนอีสานล่างค่ะมีสีฟ้าเขียวเหลืองช่วงจังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานีค่ะภาคตะวันออกมีสีฟ้าช่วงจังหวัดจันทบุรีแล้วก็สระแก้วค่ะ ภาคกลางมีสีเล็กน้อยฟ้าอ่อนแถวกาญจนบุรีราชบุรีค่ะส่วนภาคใต้จะมีสีช่วงภาคใต้ตอนบนและในทะเลนะคะเพชรบุรีประจวบค่ะแล้วก็ชุมพรเล็กน้อยช่วงใกล้ชายทะเลค่ะ6 โมงเช้าวันอังคารค่ะภาคใต้ตอนบนมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะคะโดยช่วงราชบุรีเพชรบุรีประจวบค่ะมีสีฟ้าเขียวเหลืองรวมถึงในทะเลอ่าวไทยส่วนชุมพรและสุราษฎร์ธานีพื้นที่ที่ใกล้ทะเลมีสีฟ้าเล็กน้อย และนครศรีธรรมราชและสงขลามีสีฟ้าเล็กน้อยค่ะ สำหรับภาคตะวันออกนะคะ6 โมงเช้ามีสีบริเวณชลบุรีระยองค่ะจันทบุรีฉะเชิงเทราแล้วก็สระแก้ว ภาคกลางก็มีแค่ราชบุรีนะคะส่วนภาคเหนือมีสีบริเวณภาคเหนือตอนบนช่วงจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยา แล้วก็ลำปางค่ะส่วนภาคอีสานนะคะก็ยังคงเป็นอีสานตอนล่างค่ะช่วงจังหวัดอุบลศรีสะเกษสุรินทร์จังหวัดตอนล่างๆของจังหวัดค่ะ9 โมงเช้าวันอังคารภาคอีสาน ช่วงจังหวัดเมื่อกี้นะคะสีเบาบางลงค่ะจากสีฟ้าเขียวเหลืองก็จะเหลือแค่สีฟ้าค่ะช่วงจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะคะเล็กน้อยภาคตะวันออกมีสีแถวสระแก้วจันทบุรีระยองค่ะภาคกลางมีเล็กน้อยแถวราชบุรี แล้วก็จะเป็นภาคใต้ตอนบนนะคะเหมือนเดิมสีฟ้าเขียวช่วงเพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาบริเวณที่ใกล้ชายทะเลค่ะพอเที่ยงวันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มเข้ามาค่ะเพิ่มมากกว่าช่วงเช้าแต่ก็ไม่ได้ตกทุกพื้นที่นะคะมีสีฟ้าสีเขียวปกคลุมตั้งแต่ประจวบลงไปถึงนราธิวาสค่ะรวมถึงในทะเลอ่าวไทยนะคะภาคตะวันออกไม่มีสีภาคกลางไม่มีสีภาคเหนือมีสีอ่อนๆค่ะฟ้าอ่อนๆในช่วงตอนบนนะคะแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายค่ะตอนบนของจังหวัดส่วนภาคอีสานเที่ยงวันอังคารไม่มีสีค่ะบ่าย 3วันอังคารภาคอีสานไม่มีสีค่ะแต่อาจจะมีลมแรงนะคะเป็นลมที่พัดมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ภาคตะวันออกไม่มีสีภาคกลางไม่มีสีภาคเหนือยังคงมีสีช่วงภาคเหนือตอนบนอยู่ค่ะสำหรับภาคใต้นะคะบ่าย 3ฝนจะเยอะมากกว่าช่วงเที่ยงค่ะสีปกคลุม เต็มทุกจังหวัดนะคะตั้งแต่ประจวบลงไปค่ะส่วนเพชรบุรีขึ้นไปไม่มีสีค่ะ ภาคใต้ช่วงเย็นวันอังคารที่ 22 ค่ะ ฝนจะลดพื้นที่ลงค่ะ แต่ยังมีสีปกคลุมตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาสค่ะ ภาคตะวันออกไม่มีสี ภาคกลางไม่มีสี ภาคเหนือสีน้อยลงค่ะ เหลือเล็กน้อยแถวเชียงราย ส่วนอีสานไม่มีสีค่ะ 3 ทุ่มวันอังคารค่ะ ภาคอีสานไม่มีสีนะคะ ก็จะเริ่มมีอากาศเย็นแล้วก็ลมแรง เหนือกลางตอนออกไม่มีสีค่ะ อุณหภูมิจะเริ่มลดต่ำลง สำหรับภาคใต้ฝนน้อยลงค่ะ เหลือสีฟ้าอ่อน คืออาจมีฝนเล็กน้อยหรือเมฆครึ้ม บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ตีหนึ่งวันพุธที่ 23 กุมภาพันธ์ ก็จะมีสีฟ้าอ่อนบริเวณภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป และโอกาสตกเยอะคือแถวนราธิวาส ส่วนไทยตอนบนไม่มีสีค่ะ อากาศก็จะหนาวเย็นขึ้นนะคะ โดยเหนือตอนบนอีสานตอนบนก็จะมีอากาศหนาวค่ะ 6 โมงเช้าวันพุธที่ 3 กุมภาพันธ์ค่ะ แถวจังหวัดเชียงรายมีสีฟ้าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็อีสานกลางตอนออกไม่มีสีค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นอากาศเย็นแล้วก็อากาศหนาวนะคะ เส้น 1,018 ลงมาถึงภาคอีสานตอนล่างเลยค่ะ สำหรับภาคใต้ช่วงเช้าวันพุธมีสีฟ้าอ่อน ฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ในทะเลค่ะ ชุมพร สุราษฎร์ นคร พัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ เที่ยงวันอังคารค่ะ บริเวณภาคใต้โอกาสเกิดฝนก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ มีสีฟ้าปกคลุมตั้งแต่ชุมพรลงไปถึงนราธิวาสเกือบทุกจังหวัดค่ะ ภาคกลางไม่มีสี อีสานตะวันออกไม่มีสี สำหรับภาคเหนือยังมีสีฟ้าอ่อนอยู่บริเวณเชียงใหม่เชียงรายค่ะ บ่ายวันพุธค่ะ ภาคเหนือสีลดลงนะคะ ช่วงเชียงใหม่เชียงราย กลางอีสานตะวันออกไม่มีสีค่ะ ก็จะมีอากาศเย็นเย็นบางพื้นที่นะคะ ส่วนภาคใต้มีสีฟ้าเขียวเหลืองเล็กน้อยปกคลุมตั้งแต่ชุมพรลงไปถึงนราธิวาสเต็มพื้นที่ค่ะ เย็นวันพุธภาคใต้ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนบางแห่งตั้งแต่ชุมพรสุราษฎร์ธานีลงไปค่ะ ไทยตอนบนไม่มีสีนะคะ พอเข้าช่วงค่ำวันพุธค่ะ ไทยตอนบนไม่มีสีอุณหภูมิเริ่มลดต่ำลง สำหรับภาคใต้ฝนลดพื้นที่ลงค่ะ เหลือแค่บางส่วนของสุราษฎร์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ต่อไปตั้งแต่ 24 กุมภาพันธ์ดูแนวโน้มคร่าวๆนะคะ ฝนจะตกพื้นที่ ภาคไหนบ้างค่ะ เช้ามืดวันพฤหัสที่ 24 กุมภาพันธ์ ภาคใต้ตอนล่างมีโอกาสเกิดฝนนะคะ แล้วก็พอเข้าช่วงบ่ายวันพฤหัสค่ะ ฝนก็จะเยอะขึ้น แล้วก็มีสีเหลืองปนเข้ามามากยิ่งขึ้น ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป ส่วนไทยตอนบนสีภาคไม่มีสีไม่มีฝนค่ะ วันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์เช้ามืดค่ะ ก็มีสีเข้ามาเลยนะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป และจะมีโอกาสตกหนัก เช้าวันศุกร์ก็คือภาคใต้ตอนล่าง ตั้งแต่พัทลุง สงขลา ตรัง สตูลลงไปค่ะ มีสีเหลืองแดงนะคะ บ่ายวันศุกร์ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนอยู่ค่ะ ตั้งแต่ชุมพรลงไปและตกหนักช่วงภาคใต้ตอนล่างค่ะ ไทยตอนบนไม่มีสีนะคะ เช้า ตั้งแต่กลางคืนศุกร์ 25 ไปจนถึงเช้า 26 มีสีเข้ามาตลอดนะคะ ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปถึงนราธิวาสและตกหนักในพื้นที่ของฝั่งอ่าวไทยค่ะ โดยสีเหลืองขยับขึ้นมาอยู่ช่วงตอนกลางสุราษฎร์นครศรีธรรมราชสงขลาค่ะ เช้า 10 โมงเช้านะคะ มีตลอดเลย แล้วก็บ่ายวันเสาร์ค่ะ พื้นที่สีเหลืองไม่ค่อยมีเลยนะคะ แต่ยังเป็นสีฟ้าปกคลุมตั้งแต่ประจวบลงไปถึงนราธิวาสค่ะ ส่วนไทยตอนบน อุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นเล็กน้อยนะคะ วันที่ 27 กุมภาพันธ์ ช่วงเช้าภาคใต้ค่ะ ก็มีสีเข้ามาเลยนะคะ ตั้งแต่ประจวบถึงนราธิวาสเริ่มฝั่งอ่าวไทยก่อน แล้วก็จะขยับไปฝั่งอันดามันช่วงบ่ายค่ะ วันที่ 28 กุมภาพันธ์ค่ะ ช่วงเช้ามีสีเล็กน้อยช่วงภาคใต้ตอนบน แล้วก็พอช่วงเที่ยงค่ะ บริเวณประจวบชุมพรนะคะ มีสีเหลืองค่ะ 28 กุมภาพันธ์ สีเหลืองขยับขึ้นไปอยู่ประจวบนะคะ พอเช้ามืดวันอังคารที่ 1 มีนาคมไม่มีสีบริเวณภาคใต้ค่ะ สีน้อยมาก แล้วก็พอช่วงบ่ายก็เหลือสีน้อยมากๆค่ะ สำหรับไทยตอนบนก็จะเริ่มมีสีเข้ามาเล็กๆน้อยๆบางแห่งนะคะ และสุดท้าย 22 กุมภาพันธ์เช้ามืดมีสีบริเวณภาคใต้ตอนล่าง 3 จังหวัดค่ะ แล้วก็ช่วงบ่ายมีสีเข้ามาเล็กน้อย ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปค่ะ ส่วนช่วงค่ำนะคะ ก็ยังคงมีสีปกคลุมภาคใต้ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป และจะเพิ่มเข้ามาในส่วนของภาคเหนือค่ะ มีสีฟ้าเล็กน้อย แล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ แล้วก็หลังวันที่ 2 กุมภาพันธ์ค่ะ ยังต้องติดตามว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งลูกที่จะเคลื่อนเข้ามาใกล้ประเทศมาเลเซียหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นตามแบบจำลองนี้ก็จะทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักอีกครั้งค่ะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตแบบจำลองกันใหม่ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนผ่านแบบจำลอง ตั้งแต่เช้าของวันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์ จนถึงเช้ามืดของวันพุธที่ 23 กุมภาพันธ์ค่ะ สถานที่แรกเสม็ดนางชีจังหวัดพังงา วันอังคารมีโอกาสเกิดฝนในช่วงเย็นค่ะ 4 โมงเย็นมีค่าฝน 8 มิลลิเมตร นอกจากนั้นเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม ควนพังร่อนพิบูลนครศรีธรรมราช เช้าวันอังคารค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตร ส่วนช่วงเย็นถึงค่ำมีค่าฝน 1-2 มิลลิเมตร และเช้ามืดวันพุธมีค่าฝนไม่ถึง 1 มิลลิเมตรค่ะ เวียงสะสุราษฎร์ธานี รวมทั้งเคียนซาและพุนพินสุราษฎร์ธานี มีโอกาสเกิดฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำของวันอังคารค่ะ ค่าฝนช่วงละ 2-4 มิลลิเมตร ส่วนเช้ามืดวันพุธไม่มีค่าฝนค่ะ อำเภอกงหราและป่าบอนจังหวัดพัทลุง วันอังคารมีค่าฝนตั้งแต่บ่ายไปจนถึงเช้ามืดวันพุธเลยค่ะ ค่าฝนต่ำๆช่วงละ 1 มิลลิเมตร อาจมีฝนตกหรือเป็นเมฆครึ้มไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรและบ้านโคงวิไลจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ วันอังคารวันพุธไม่มีค่าฝนนะคะ เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะศรีสำโรงสุโขทัย วันอังคารวันพุธไม่มีค่าฝนเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม บ้านแม่ละเมาจังหวัดตาก วันอังคารและวันพุธไม่มีค่าฝนเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม โนนสูงนครราชสีมาค่ะ วันอังคารไม่มีค่าฝนเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม ส่วนวันพุธมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ลานสักอุทัยธานี วันอังคารเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม วันพุธมีแดดเป็นส่วนใหญ่ บ้านไหมชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์และพุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์ค่ะ วันอังคารเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม ส่วนวันพุธมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ โกสุมพิสัยมหาสารคาม วันอังคารเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม วันพุธมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี วันอังคารช่วงเช้ามีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตร นอกจากนั้นเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม ส่วนวันพุธมีแดดเป็นส่วนใหญ่อำเภอเมืองสกลนคร วันอังคารเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม วันพุธมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ และสุดท้ายอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก วันอังคารและวันพุธไม่มีค่าฝนเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝน แจ้งชื่อสถานที่พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ